เมื่อบุ๋มเลื่อนมาเจอไลฟ์คนปั้นน้องหมีเนยน่ารักสุดๆ
พี่บุ๋มคิดไงมาไลฟ์นี้ห้าร้อยห้าสิบห้า
ก็ เหมียว
แต่พี่คนนี้มีให้ส่งของขวัญแกล้งอยู่ บุ๋มก็เลยส่งโดนัทให้เขาจามน้องหมีเนยสองที
อืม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 
พี่บุ๋มเป็นผู้หญิงเชื่อผม
อืม
บุ๋มเห็นเขาทำจริงๆแล้วก็ส่งแว่นตาดำให้เผาน้องหมีเนยสามวิไปเลย
โอ้ โดนพี่บุ๋มประเบิดประประเบิดประเมินแล้ว
นั่นไง ลิ้นพันละหนึ่ง
หนึ่ง สอง สามอะเฮือ
แต่สามวิยังรู้สึกน้อยเกินไป บุ๋มก็เลยจัดของใหญ่ดอกกุหลาบอมตะให้เผาน้องหมีเนยสิบวินาที
อืม
แถมมีคนดูส่งมาเพิ่มอีกหนึ่งอันเผาน้องหมีเนยไปเลยยี่สิบวินาที
ก่อนหมีเนย
อืมสองอันเลยเหรอยี่สิบวิขวานสิบครั้งโอ้โห
ไฟวันเดอร์ฟิฟตี้ไฟ
หนึ่ง สอง สาม
น่ารักไหมไม่รู้แต่เราให้รัก